เด็กๆเห็นสัตว์ในภาพไหมคะ สัตว์ชนิดนี้คืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ สัตว์ชนิดนี้ก็คือกระต่ายนั่นเอง ลองมาสะกดคำว่ากระต่ายพร้อมกันนะคะ กรอะกระ ตอายอตาย ไม้เอกตาย กระต่าย เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ สัตว์ชนิดต่อมา เด็กๆรู้จักกันไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ สัตว์ชนิดนี้ก็คือควาย ลองมาสะกดคำว่าควายพร้อมกันนะคะ ควอายอควาย มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเห็นไหมคะเด็กๆ ดังนั้นคำว่ากระต่ายและคำว่าควาย จึงอยู่ในแม่เกยนั่นเองค่ะ เพราะว่าแม่เกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างคำกันนะคะ คำแรกคำว่า กล้วย สะกดว่า กลออัวยอกลวย ไม้โทกล้วย คำต่อมาค่ะ มอามา ไม้โทม้า ลออายอลาย ม้าลาย หออยอหอย คออาคาไม้โทค้า หออายอขาย ค้าขาย ปออวยอป่วย ไม้เอกป่วย ต่อมาเรามาดูคำน่ารู้กันนะคะ มีคำว่า ป่วยไข้ ใส่ปุ๋ย ปุยฝ้าย สายสร้อย หอยลาย ค่ายมวย ถ้วยชา สาหร่าย ถ่ายเท ไฟฉาย ขายกล้วย ช่วยเหลือ เบื่อหน่าย จดหมาย โปรยปราย ร่างกาย บัวลอย อวยพร เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ ต่อมาเราลองมาทายปริศนาคำทายกันดูนะคะ จังหวัดอะไรเอ่ย ชื่อเรียกที่ไม่มีใครไปถึง ลองคิดดูนะคะ เฉลยก็คือ จังหวัดเลยนั่นเองค่ะ อีกข้อนะคะ อะไรเอ่ย ชื่อว่าไฟ แต่ไม่มีควัน เฉลยก็คือ ไฟฉายนั่นเองค่ะ ต่อมาลองมาทดสอบความรู้กันดูนะคะ คำใดคือคำในแม่เกย ระหว่างคำว่า ปุ๋ย หรือคำว่า กระถาง คำไหนอยู่ในแม่เกยนะ เฉลยก็คือ คำว่าปุ๋ยค่ะเขามียอยักษ์เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คำใด ไม่ใช่คำในแม่เกย ระหว่างคำว่า สร้อย หรือคำว่า แหวนคะ คำไหนไม่ใช่คำในแม่เกยนะ เฉลยก็คือคำว่า แหวนนั่นเองค่ะ ต่อมาลองมาอ่านคำกรสอนอ่านแม่เกยกันดูนะคะ คนไข้คนป่วย หาหมอมาช่วย รักษาให้หาย คนแก่ชรา เรียกว่าตายาย ตะวันบ่ายสาย ค้าขายเรือรวย เด็กๆลองหาคำที่อยู่ในแม่เกยดูสิคะ ว่ามีกี่คำกันนะ พร้อมแล้วมาดูเฉลยกันค่ะ มีคำว่า ป่วย ช่วย หาย ยาย บ่าย สาย ขาย และก็คำสุดท้ายคำว่ารวย เก่งมากๆเลยค่ะ